คนที่คุยคุยกันอยู่ตอนนี้เขามีใจให้คุณรึยังก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะนี่เป็นการแรนดอมนะใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยเดี๋ยวสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะทักข้อความมาพูดคุยมาจองคิวกันก่อนได้อะขอดูพลังงานหน่อยค่ะคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้คนคุยของคุณที่คุยคุยกันอยู่ตอนเนี้ยเขาเริ่มมีใจให้กับคุณหรือยัง ว้าว ต้องบอกเลยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ถามว่าเขามีใจให้คุณหรือยังต้องบอกว่ามีใจแล้วนะเออเขารู้สึกเป็นห่วงเป็นใยคุณและเขารู้สึกว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขาแล้วเออดูเหมือนกับว่าการกระทำของคุณนะคุณงามความดีของคุณมันไม่สูญเปล่าเออมันไม่สูญเปล่าเลยสิ่งดีๆที่คุณทำให้เขาการที่คุณเป็นกำลังใจให้เขาคอยพูดคุยนะสร้างบรรยากาศดีๆสร้างความทรงจำดีๆกับเขาหรือว่าการที่คุณทำดีกับเขาเนี่ยไม่สูญเปล่าเออเขาเริ่มมีใจให้กับคุณแล้วเขาเปิดใจให้คุณแล้วด้วยเขารับรู้แล้วว่าความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเนี่ย มันเป็นความรู้สึกพิเศษเขารับรู้ได้แล้วเขาก็เริ่มเปิดใจให้กับคุณแล้วด้วยเออดูจากพลังงานต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยมันเป็นความรู้สึกพิเศษแล้วนะเขาเปิดใจให้คุณมากในระดับหนึ่งแล้วด้วยและเขาประทับใจคุณมากกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำให้เขานะเพราะฉะนั้นถามว่าคนคุยเนี่ยตอนนี้เขาเปิดใจให้กับคุณหรือยังเปิดใจแล้วนะจ๊ะเออเปิดใจแล้วนะจ๊ะแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปขอดูพลังงานหน่อยค่ะเออมันจะเป็นยังไงต่อไปโอ้โห ต้องบอกเลยนะต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะ เขาเรียกว่าต่างฝ่ายต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตาเท่านั้น <laughs> คือเหมือนกับว่ามีความรู้สึกดีๆให้กันแล้วแหละนะรอแค่ว่าต่างฝ่ายต่างรอว่าใครจะพูดก่อนใครจะบอกรักก่อนใครจะบอกชอบก่อนใครจะแสดงความรู้สึกออกมาก่อนเท่านั้นเองนะคะเออดูจากพลังงานความรักความรู้สึกดีๆการเปิดใจมันเกิดขึ้นแล้วรอแค่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเปิดเผยความในใจนะคะเออไม่คุณก็เขาเนี่ยต่างต่างคนต่างลังเลไม่รู้ใครจะพูดก่อนดีนะคะใครพูดก่อนนะมันมีโอกาสที่ทันทีที่มีการพูดการบอกความรู้สึกกันออกไปเนี่ยอาจจะทำให้อะไรอะไรชัดเจนขึ้นได้อะขอดูพลังงานสุดท้ายยังพอมีเวลาเหลือ อืมเออเนี่ย รู้สึกดีต่อการรอแค่การเอ่ยเอื้อนเอ่ยวาจาบอกความรู้สึกกันอย่างจริงจังเท่านั้นเองนะคะเมื่อบอกแล้วต้องบอกเลยอะไรที่มันกั้นขวางอยู่นะอุปสรรคหรือว่า กำแพงอะไรบางอย่างมันจะถูกสลายไปอย่างแน่นอนรอแค่บอกชอบ